大家好สวัสดีนักเรียนม.1 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาจีนกันต่อนะคะ เมื่อวานที่เราเรียนไปนะคะ ก็มี สระเสียงเดี่ยว แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ ทั้งหมด4เสียงนะคะ สระมีทั้งหมด6เสียงใช่ไหมคะ สระเสียงเดี่ยวมี6เสียงค่ะ ไม่ทราบว่าเด็กๆยังจำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนก่อนนะคะ ทบทวนทั้งพยัญชนะ สระ แล้วก็วรรณยุกต์ค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราจะมาฝึกการอ่านคำไปนะคะ ค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ跟老师读波อ่านตาม老师นะคะ 波坡摸ฟัว เตอ เธอ เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ชื่อ 日อี อูโอเคค่ะ ต่อมานะคะ สระเสียงเดี่ยว6เสียงค่ะ R O E E U U ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า เออ ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ R ตัวนี้ E ตัวนี้ U ก็คือสระ E นะคะ แล้วก็ทำปากสูค่ะ U อันนี้ O อันนี้อะไรคะ ไม่ออกเสียง A นะคะ แต่พินยินเราจะอ่านว่า R R อันนี้อะไรแล้ว E พยายามจำให้ได้นะคะ ตรงนี้ อันนี้ เออ นะคะ ต่อมาค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาจีนค่ะ เราจะมาทบทวนกันนะคะ跟老师读 R อา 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 ต่อไป อาโอ โอ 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 ต่อมาค่ะ เออ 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 อี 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 แล้วก็ R O E E อู อู พยายามออกเสียงตามนะคะ อู อู สุดท้ายค่ะ อือ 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 ค่ะได้ไหมคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาฝึกอ่านพินยินกันนะคะ ตัวนี้คือ เดี๋ยวซื้อให้ดูนะคะ ตัวนี้แทนตัวอะไรในภาษาจีนแล้วคะ ออ่างหรือยอยักษ์ใช่ไหมคะ ตัวนี้ให้เราแทนออ่างนะคะ ออ่างบวกกับสระอะไรคะ สระอะไรแล้ว ตัวนี้ ภาษาอังกฤษก็คือสระไอใช่ไหมคะ อ่านว่าไอ แต่ถ้าภาษาจีนเราจะอ่านสระอี อี เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้เราฝึก ให้เราเขียนในสมุดของตัวเองนะคะว่าฝึกอ่านพินยินค่ะ เขียนในสมุดของตัวเองเลยค่ะ ฝึกอ่านพินยิน ได้ไหมคะ ใครยังไม่เสร็จนะคะ ก็ให้กดหยุดวิดีโอไว้นะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วลอกตามเราซื้อค่ะ e เสียงที่1ค่ะ ต่อมา e ใส่จุดด้วยนะคะ e ทั้งหมด4ตัวค่ะ ลำดับถัดมา ถ้าเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เขียน e e ใส่วรรณยุกต์ค่ะ e แล้วก็ e ขีดทับจุดไปเลยนะคะ ก็เราชื่อตูพูดตามค่ะ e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  再读一遍อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ ได้ไหมคะ อ่ะตัวถัดมาค่ะตัวนี้คือแทนตัวอะไรคะออ่างหรือว่าวอแหวนนะคะ ในที่นี้เราจะให้แทนออ่างนะคะออ่างตัวนี้กับสระอะไร ไม่ใช่สระยูนะคะแต่เป็นสระอู สระอูอ่ะ ใส่เขียนอูทั้งหมด4ตัวค่ะ อู อู แล้วก็ อู เขียนในสมุดของตัวเองเลยนะคะ อ่ะหลังจากนั้นเราจะมาเขียนวรรณยุกต์พร้อมฝึกออกเสียงค่ะ跟老师说พูดตามค่ะ อู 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 อู再说一遍อู อู อู อูอย่าลืมนะคะใส่ให้ตรงกับสระนะคะจะไม่เหมือนภาษาไทยภาษาไทยเราจะเติมวรรณยุกต์ให้ตรงกับพยัญชนะใช่ไหมคะแต่ภาษาจีนจะเขียนวรรณยุกต์ให้ตรงกับสระนะคะ ต่อมาค่ะ ปัว ก็คือปอปลาใช่ไหมคะปัวกับสระอะไรคะ อา ปัวอาปาเขียนสี่รอบค่ะปัวอา ปา ปัวอา ปา ปัวอา ปา ได้ไหมคะเขียนเลย ใส่วรรณยุกต์พร้อมฝึกออกเสียงนะคะฮะ跟老师读พูดอ่านตาม老师ค่ะ ปา ป๋า ป๋า ป้า เสร็จไหมคะ ปาป๋า ป่าป้า ฮะ ตัวนี้ อี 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 อู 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 ปา ป๋า ป๋า ป้า ได้ไหมคะ ต่อมา เอาเป็น ตัวนี้ละกัน ตัวนี้ก็คือตัวอะไรคะ ชื่อหรือว่าซอโซ่ห่อลิ้นนะคะชื่อหรือว่าซอโซ่ห่อลิ้นชื่อชื่อบวกกับสระอะไร สระ อีอันนี้คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎอย่างหนึ่งนะคะก็คือเวลาสระอีนะคะสระอีบวกกับพยัญชนะตัวอือพวกเรารู้จักพยัญชนะตัวอือไหมคะพยัญชนะตัวอือมีจือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ชื่อ รือ ทั้งหมด6ตัวนี้นะคะจะถือว่าเป็นพยัญชนะตัวอือพยัญชนะตัวอือเมื่อบวกกับอีนะคะตัวนี้สระอีเราจะไม่ออกเสียงอีเราจะให้กลายเป็นสระอือ เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้อ่านว่าอะไรคะชื่อหรือว่า ซีคะ ต้องออกเสียงสระอือเพราะฉะนั้นตัวนี้จะออกเสียงว่าชื่อ ตรงนี้เราสามารถจดลงไปในสมุดของตัวเองได้นะคะกดหยุดวิดีโอแล้วก็จดลงไปนะคะเพราะว่าเราจะได้จำได้เวลาเราเจอตัวจีนนะคะเราจะได้อ่านถูกนะคะว่าควรจะอ่านสระอีหรือสระอือนะคะ ต่อมาค่ะ เขียนชื่อทั้งหมด4รอบค่ะ ในสมุดนะคะชื่อ4รอบนะคะ ใส่วรรณยุกต์ค่ะ ชื่อทับจุดเลยนะคะสือ สือ ชื่อ再说一遍ชื่อสือสือชื่อ ได้ไหมคะ อีกอันหนึ่งตัวนี้สระตัวอะไรคะ ซือซือแต่ไม่ห่อลิ้นซือบวกกับนี้อีอ่านอะไรคะอย่างที่บอกไป ก็คืออ่านสระอือนะคะอ่านสระอือ ซืออือซือสี่รอบค่ะ ซือ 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 ได้ไหมคะ ซือ สือ สือ ซื่อ ซือสือสือซื่อ นะคะ ทันไหมคะ ซือสือสือซื่อ ต่อมาค่ะตัวนี้ เน บวกกับสระอะไรคะ สระอีตัวนี้ยังออกเสียงอีเหมือนเดิมเพราะตัวเนอเป็นพยัญชนะตัวอือไหมคะ พยัญชนะตัวอือก็คือตรงนี้ค่ะมีทั้งหมด7ตัวตรงนี้นะคะเนอไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ดังนั้น ตัวนี้อ่านสระอีเหมือนเดิมค่ะเนออีนีเขียน4รอบค่ะ นี เนออี นี เนออี นี ใส่วรรณยุกต์พร้อมฝึกการออกเสียงนี หนี หนี นี่跟老师说一遍พูดตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะนีหนีหนีนี่可以吗ได้ไหมคะ ต่อมาค่ะเราจะมาฝึกนับเลขนะคะคนที่เคยเรียนแล้วก็อาจจะนับได้หรือบางคนเนี่ยนับได้แต่ว่านับเพี้ยนคือออกเสียงผิดนะคะส่วนคนที่ยังไม่เคยเรียนเราจะมาฝึกนับพร้อมๆกันนะคะคนที่เคยเรียนแล้วเราจะฝึกออกเสียงให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็คือ1ภาษาจีนนะคะภาษามือเราจะเรียนควบคู่ไปเลยเราจะโชว์แบบนี้ e แปลว่า1นะคะ e แปลว่า1 er แปลว่า2ประมาณนี้นะคะe ก็คือ1นะคะเสียง1 e ออ่างอันนี้ง่ายๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเสียงสามัญต่อมาตัวเอกับตัว r นะคะตัวนี้เวลาออกนะคะปกติแล้วตัวเอก็คือเอธรรมดาแต่ถ้ามีตัว r ด้านหลังเราจะห่อลิ้น นะคะเอ ห่อลิ้น ไปด้าน เอนะคะก็คือลิ้นของเราจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมเวลาเราพูดเอ ลิ้นเราจะ งอเล็กน้อยนะคะแล้วก็ ตวัดขึ้นด้านบนเอ เอ นะคะ เอ แต่อันนี้เป็นเสียงที่สี่ค่ะ เสียงที่สี่ เอ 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 ออกเสียงว่าอะไรคะตัวนี้สองออกเสียงว่า เออ ได้ไหมคะ เออ นะคะต่อมาอันนี้เป็น เขาเรียก สระผสมแล้วนะคะเป็นสระผสมแล้วจะมีตัว เนออยู่ด้านหลัง อันนี้คือสระอะไรคะคือสระอาถูกต้องไหมคะ พอเติมตัวเนอไปด้านหลังเนอเท่ากับอะไรในภาษาไทยคะนอหนูดังนั้นตัวนี้ อ่านว่าสระอานอ่านว่าสระอานนะคะอานอ่ะตัวนี้คือตัวอะไรแล้วคะชอช้างหรือซอโซ่ คือซอโซ่นะคะซืออันซาน ซืออันซานนะคะเป็นเสียงที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องผันนะคะก็คือซาน โอเคไหมคะ ซาน ต่อมาค่ะตัวนี้ซือกับสระอะไรคะ กับสระ อี นะคะแต่ว่าซือเป็นพยัญชนะตัวอือดังนั้นเราจะไม่อ่านสระอีเราจะอ่านสระอือนะคะซืออือซือเสียงที่สี่ค่ะอ่านว่าอะไรคะ ซือสือ สืออ่านว่า ซื่อ ซื่อแปลว่า สี่นะคะอ่ะก็เราชื่อชัวพูดตามค่ะ一二三四นะคะ一二三四ต่อมาตัวนี้เราซื้อให้แทนเป็นออ่างแล้วกันนะคะเป็นออ่างไม่ใช่วอแหวน นะคะออ่างบวกกับสระอะไรคะบวกกับสระอู นะคะอูออูอูอูเสียงที่สามค่ะ อู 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 อูออกเสียงว่า อู อูแปลว่าห้านะคะอูแปลว่าห้า อูแปลว่าห้าฮะก็เราชื่อตู一二三四五可以吗可以吗แปลว่าได้ไหมคะ ถ้าได้ก็บอกว่า可以ถ้าไม่ได้ก็不可以นะคะ ต่อมาค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะเรียน การใช้ภาษามือในภาษาจีนด้วยนะคะก็คืออีทำตามค่ะ二三四五一二三四五ต่อไปเลข6ค่ะเลข6ภาษาจีนนะคะจะทำแบบนี้เหมือนคาราบาว นะคะเลข6ภาษาจีนจะทำแบบนี้แต่เลข6อ่านอย่างไรคนที่ยังไม่เคยเรียนภาษาจีนก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะเราจะมาฝึกอ่านนะคะตัวนี้ก็คือตัวเล ใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวสระอีกับสระอูนะคะสิ่งเหล่านี้มัน อยู่ติดกันนะคะเขาเรียกว่าสระผสมนะคะก็คือ ฝั่งนี้แล้วกัน อี บวกกับสระอู นะคะวิธีการออกเสียงนะคะก็คือ e u แต่ว่าให้เรารวบเป็นเสียงเดียวนะคะพูดเร็วๆค่ะ e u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  ได้ไหมคะ u สรุปก็คือตัวนี้ออกเสียงว่า u u เห็นไหมคะมันได้ทั้ง e และ u เราลองสังเกตเสียงดีๆนะคะ u u ได้ไหมคะ ภาษาไทยมีไหมคะสระ u ไม่มีนะคะดังนั้นตัวนี้มีเฉพาะในภาษาจีนนะคะ u สรุปก็คือเลอ อิว ลิว ลิวเสียงที่4ค่ะ ลิวหลิว หลิว อ่านว่าลิ่วนะคะลิ่วแปลว่า6นะคะลิ่วแปลว่า6ได้ไหมคะอ่านนับค่ะทำมือด้วย อี เอ三四五六ได้ไหมคะ ต่อมาค่ะตัวนี้ ตัวอะไรเอ่ยตัว ชีชี เมื่อเทียบกับภาษาไทยก็คือชอช้างนะคะชอช้างบวกกับสระอะไรคะ สระอีหรือสระอู สระ อีนะคะเพราะว่าตัวนี้อ่านว่าชีชีไม่ใช่พยัญชนะตัวอือดังนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นสระอีเหมือนเดิมชีนะคะอ่านว่าชีชีเสียงที่หนึ่งเสียงที่หนึ่งไม่ต้องผันแล้วนะคะชีแปลว่าเจ็ดวิธีการทำภาษามือนะคะก็คือ เก็บนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางเอ้ยไม่ใช่ค่ะเก็บนิ้วก้อยนิ้วนางเหลือ3นิ้วใช่ไหมคะแล้วรวบติดกันค่ะอ่านว่าชี ชีแปลว่าเจ็ดนะคะชีแปลว่าเจ็ด มาฝึกนับตั้งแต่1ถึง7ค่ะ อี เอ三四五六七ต่อไปค่ะตัวนี้อ่านไม่ยากนะคะแต่ว่าตัวนี้ในภาษา ตัวนี้ในภาษาจีนสระอะไรคะ ไม่ใช่สระ A นะคะมันอาจจะเขียนเหมือน A ในภาษาอังกฤษแต่เวลาเราอ่านเราจะอ่านเสียง R นะคะ R อันนี้แทนตัวอะไรแล้วคะแทนตัวปอปานะคะปัวอา ปา ปาเสียงที่หนึ่งไม่ต้องผันแล้วปาแปลว่าแปดนะคะปาแปลว่าแปด แบบนี้นะคะเก็บนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางเหลือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะปาแปลว่าแปดเราจะมานับตั้งแต่1ถึง8ค่ะ อี 二三四五六七八ได้ไหมคะ อ่ะต่อมาค่ะตัวนี้เลข9นะคะก็คือตัว G นะคะหรือว่าจอจานในภาษาไทย เหมือนกับลิ้วเลยค่ะ เป็นพยัญชนะเป็นสระผสมนะคะเป็นสระผสม เหมือนกับลิ้วเลย e กับ u ผสมกันค่ะ e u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  อ่านว่า u นะคะ u G U จิวเสียงที่3นะคะจิวเสียงที่3จิวจิ๋ว จิ๋ว จิวตัวนี้อ่านว่าจิ๋ว จิ๋วแปลว่า9นะคะเราจะมาฝึกพร้อมๆกันค่ะ e 二三四五六七八แล้วก็จิ๋ววิธีง่ายๆนะคะก็คือเหลือนิ้วชี้ไว้แล้วก็งอนิ้วชี้ค่ะ จิ๋ว จิ๋วแปลว่า9นะคะจิ๋วแปลว่า9สุดท้ายค่ะเลข10นะคะเลข10ตัวนี้อ่านว่าชื่อชื่อบวกกับสระ e จะไม่อ่านออกเสียง e เพราะว่าชื่อเป็นพยัญชนะตัวอือดังนั้นเราจะออกเสียงอือนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเสียงที่4ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะเสียงที่2นะคะเป็นเสียงที่2ชื่อสือสือชื่ออ่านว่าอะไรคะ สือ สือแปลว่า10นะคะสือแปลว่า10นะคะเทคนิคในการทำก็คือแบบนี้ สือนิ้วชี้นะคะมาไขว้กันสือเป็นบวกแบบนี้นะคะ เป็นภาษามือแปลว่า10สือแปลว่า10นะคะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะมักจะสับสนระหว่างตัวเลข4กับเลข10ในการออกเสียง เลข4นะคะอ่านว่าซื่อไม่ห่อลิ้นเป็นเสียงที่4ซื่อ นะคะส่วนเลข10ห่อลิ้นเป็นเสียงที่2สือ สือ นะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะในการออกเสียงเลข4กับเลข10นะคะสำคัญมากเพราะว่าเหมือนยกตัวอย่างเช่นเราขายของให้กับคนจีน เราของของเราเนี่ยมีราคา10บาทแต่เราพูดผิดพูดว่า ซื่อ เป็นยังไงคะคนจีนก็จะเข้าใจว่ามันคือ4ดังนั้นเราจะต้องฝึกนะคะ สือแปลว่า10ซื่อแปลว่า4นะคะ ยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ40นะคะ40ก็คืออะไรคะ4ก็คือซื่อ สือ ซื่อสือ ก็คือ40แต่ถ้าเราพูดว่า สือ ซื่อ ก็เท่ากับอะไรคะ14ดังนั้นนะคะเวลาเราขายของนะคะเราจะต้องออกเสียงให้ถูกต้อง หรือเวลา เราจะต้องฟังด้วยนะคะเหมือนกับคนจีนขายของแล้วเราฟังเราสับสนเราอาจจะให้เงินเขาเกินก็ได้คนจีนบอกว่า14บาทแต่เราฟังเป็น40แบบนี้นะคะ ดังนั้นการออกเสียงวรรณยุกต์นะคะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ มาเรามาทบทวนเลขภาษามือพร้อมการออกเสียงนะคะ 一二三四五六七八九十ได้ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสิ่งที่เราจะต้องเขียนส่งนะคะก็คือมีดังนี้หน้านี้นะคะเขียนฝึกอ่านพินอินแล้วก็เขียน e อี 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 อู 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 อูพูดตามค่ะปาป๋าป่าป้าหน้านี้เขียนส่งนะคะต่อมาหน้านี้ ชื่อสือสือชื่อ ชื่อสือสือชื่อ หน้านี้เขียนส่งด้วยนะคะ ต่อมาค่ะหน้านี้ ซือสือสือสื่ออันนี้หน้านี้ก็เขียนส่งด้วยนะคะ นี่หนีหนีนี่ ตัวนี้นะคะซื่อแปลว่าอะไรแล้วคะ ซื่อแปลว่าสี่ถ้าเราออกเสียงเพี้ยนเป็นสื่อเสียงที่สาม ซื่อสือสื่อนะคะ สื่อแปลว่า ตาย เพราะฉะนั้นเสียงต้องออกให้ถูกนะคะซื่อแปลว่าสี่ถ้าสื่อแปลว่าตายนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็สามารถถามเราซื้อได้ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เราซื้อดูด้วยนะคะเพื่อเป็นการยืนยันเป็นหลักฐานว่าเราได้เรียนวิชาภาษาจีนแล้วนะคะสำหรับวันนี้再见。